สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นตัวนี้เลย เอาจุนกับ Redeemer ครับผม อ่าฮะดูซิว่าไอ้มังกรที่เคยเป็น meta เมื่อแต่ก่อนเนี้ย ตอนนี้มันยังทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่า โดน nerf ไปหลายรอบมากเลยครับผม แต่ผมถือว่ามันเป็นหุ่นที่แบบอยู่กับเรามานานนะ มันเป็น meta เป็นมันหุ่นที่โหดนานที่สุดเลยครับผม อยู่เกือบปีเลยนะ ที่ความสามารถมันไม่เคยโดน nerf อะครับผม หลังๆมาแล้วพอโดน nerf นี่โดน nerf รัวๆเลย ทั้งการบินช้าลง cooldown นานขึ้น แล้วก็ไอตัวไฟเบาลง แต่ว่ามันก็ต้องลองดูว่ามันยังสามารถทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับผม ลงมังกรก่อนเลยครับผม ไปกันเลย มังกร มังกร โอ้ย ยังไม่ทันไปไหนเลย Redeemer แรงๆโว้ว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 เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เอลิสหรือเปล่า อ๋อ ฮาเดส ฮาเดสครับ ว้าว เสามันโอเค เพื่อนเราไปเอาเสามาแล้ว yes ว้าวโอ้ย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 เกือบ มามามาอ้าวโอ้โอ้โอ้ไปไหนไปไหน yes เสร็จไปหนึ่งโอ้ยเกือบครับผมในเสากลางเสียไปแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเสากลางดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันเสาหน้าบ้านไง ยังไงมันก็ยังเอาคืนได้ง่ายหน่อยครับ ว้ายโดนล็อก โดนไทฟอนล็อก โอ้ย ฮิวก็โอ้ยโดนเชลนะ ตัวอะไรโอโลกีโอ้แจ่มเลยครับผม Yes อูฮอกฮอก รอก่อนรอก่อนครับ อยู่หลังหินซะงั้นโอ้โอ้ลาวนามา โอ้โหดร้ายมาก เอาไฟไปก่อนน้องเชล อ้าว ไม่ติดลาดด้วย โอเค ยังไงก็ ติดลาดเลย Yes โว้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 โอ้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 ติดน้ำแข็งติดน้ำแข็ง เอาหายตัวมาอีกแล้ว อะไรยิงข้างหลังเนี่ย โอ้ยตัวอะไร มาเกมต่อไปครับผมดาสปริงฟิลด์ อันนี้ผม มังกรครับผมเปลี่ยนมาใช้โมดูลล็อกแทนแล้ว ดูสิ ว่ามันจะ work หรือเปล่าโมดูลล็อกครับผม พ่นไฟโดนไปยิงปุ๊บล็อกปั๊บ ถ้าไม่มี anti control นะ <laughs> โอเคเพื่อนเราไปเอาเสาไกลแล้ว เราเข้าเสากลางดีกว่า มังกรม่วง เนี่ยนี่เข้ากับหมอเทียม่วงเลยเนี่ย หวังว่าจะได้นะครับเสากลาง ว้าวว้าวว้าวยังไม่ทันไปไหนเลย ล็อกไว้ก่อนเลย โว้ย ติดลาดเลยยังไม่ทันไปไหนเลย เรียบร้อย เอาฮอกบ้างเลยดีกว่าครับผมโหไม่มีหมอ น่านี่นึกว่าฮาเดส มาเรามี shield breaker ครับตัวนี้เจาะเกราะเจาะเกราะเจาะโล่ เวลาผมเล่นแบบชอบเกิดฝั่งนี้เป็นฝั่งเสียเปรียบฝั่งไกลเสาเนี่ย เซ็งเลย สาดเข้าไป วาย ไม่ทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ มีเจาะเกาะแล้วเนี่ยอ๋อไม่ได้เปิดโถเอ้ยอ้าวแล้วมาเปิดทำไมตอนนี้ เฮ้ยว่าแล้วกดไม่ติด กด shield breaker ไม่ติดโถเอ้ย โอ้ติดล้าติดล้าบินก่อนบินก่อน ว้าย นะครับต้องถอยแล้วถอยแล้วล็อกคู่ไว้ก่อน โอ้โหเชลมันอึดจริงๆเลยอะ เอา นี่ว่าไทฟอนครับ หยุดไว้หยุดไว้ มาเข้าเสากลางไปเอาเสากลางกันเพื่อนๆ วายวายฮอก อู้ ปลิงเหรอเนี่ย ไม่เข้าไม่เข้า หลบก่อนครับผม บวก damage ไปอีก นี่เพื่อนเยอะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเยอะ <laughs> เก่งแค่ไหนก็แพ้รุมบอกแล้ว ล็อกไว้ก่อน โอ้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 หายตัวอย่างนี้น่ากลัวแมงป่องปะเนี่ยนั่นไง แหม เย่ โอเคเฮ้ยยังสามเสาอยู่นะ yes <laughs> และ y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  หนีก่อนหนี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  วู้แรงมาก โอเคแต่ปืนลำโพงแรงกว่า เอ้าแมงป่องเอา ว้ายงง นัวเนียไปหมด โอ้ยนี่ก็ฮอก เอ้ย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 ล็อกเจอไว้ก่อน วายวายหมิงหมิง ลบลบลบ โอ้ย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  มาโดนล็อกเลย โอ้ยไม่เหลือจ้ะ ไม่เหลือจ้ะ <laughs> กระทิงมาซะ ไปช่วยปกป้องเสากลางต่อครับนี่เพื่อนเราบุกเสาบ้านนู้นโอเคมากเลยนะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยเพื่อนเรา สู้ๆครับเพื่อน เจอเจาะเกราะอีกไอ้นี่ วายวายวาย ไปไกลๆก่อน ล็อกไว้ล็อกไว้ โอ้ยอาเธอร์ จะหนีทันไหมเนี่ยผมโดนล็อกอีกโอ้ยปิงเจาะเกาะนี่มึง <laughs> ไป อาเธอร์เข้าเสากลางแล้วไม่ไหวแล้ว ก่อนจะเดินถึงก็ ช้าแต่ชัวร์ครับผม ไปฮอกไปจัดการมันก่อนเลย ปวดมาก เราเก็บกระสุนไว้ก่อน เลือดครึ่งแล้ว โอ้ย เข้ามาดิเพื่อน เฮ้ย ช่วยกันเหยียบหน่อย โอ้ย ตายแล้ว ทำไมเพื่อนเราไม่เข้ามาช่วยเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ย แย่ ไปครับผม ตีเสาแล้วเย่ มาเสานี้เสานี้ ตัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยน้องแนตตี้น้องนาตาชา ยังไงต้องไปเอาเสานู้นก่อนครับผม โอ้ยมันแหลกไปหมดเลย เร็ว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  โอ้ยขึ้นเนินขึ้นเนิน ตัวอ้วนติดแรมนิดหน่อยครับอ้าว หมดเวลาชนะไป yes อู้นึกว่าจะโดนซะแล้ว ชนะไป โดยเฉียดฉิว ครับผมโอเค โอ้ยิงไป4,400,000 3เสาได้10ทอง ยังดีครับผม ดูแต้มสิ นี่ทำลายสร้างความเสียหายให้หุ่นยนต์รวมถึงโล่ได้มา 1,321 แต้ม แน่นอนครับแต้มพวกนี้ที่ได้มาเอาไปคูณ200ครับผม1แต้มเท่ากับ200 AG 3,247 คูณ200แล้วก็ได้จาก VIP 50% ด้วย เหลือบูธอีก3นาทีได้อีกเกมหนึ่งครับผมไปกันเลยครับผมเกมสุดท้าย ยึดครองด่านแคบก็เอามังกรลงก่อนเลย ด่านวอลเล่ครับผม เอาละเอายังไงดีเอ่ยโอเคเพื่อนเรา นี่ ไปเสาขวาตัวเดียวพอนะ เข้ากลางกันดีกว่า ปิ้ง ล็อกไว้ก่อน โว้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  โว้โว้หนีหนีหนีไอเอาไอหูติดล้านเลย ตอนนี้ก็มี โอ้ยทำไมมันล็อกนานจังเลย โอ้โห ไม่มีโมดูลฮิวเลือดนี่ก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย หมออุ้ยหมอเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> ทีนี้ก็เห็นตรงกลางก็มีหมอ ตรงนี้ก็มีหมออีก เรารอ skill แป๊บหนึ่งนะครับผม 2 1 0 ไปจัดการ yes ช่วยเพื่อนเราได้แล้ว วาย reload reload ลงก่อนลงก่อน เนี่ยหมอมาอีกแล้ว ไอ้หมอป่วนจริงเลย ว้าวมีปืนแรงด้วยเนี่ยเฟเลีย ไม่ไฟมันไม่ค่อยพ่นเลย <laughs> พ่นพ่นแป๊ดแป๊ดแป๊ดหยุดอีกแล้ว พ่นกระปิดกระปอยเหลือเกินในมังกร กระปิดกระปอยเหลือเกิน Cloaking unit ทำงานบ่อย โอ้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 เฟเลียเฟเลีย วายฮอกฮอกโดนแล้วโดนแล้ว โอเคงั้นเราเอาเชลเข้าเสากลางบ้างครับผม มาคุมเสากลางไว้ก่อน เจอคุณเบิร์ดนี่คุณเบิร์ด แหมมาเจอเกมสุดท้ายพอดีเลยนะ กระโดด <laughs> อัดตูดเข้าไป สะบึ้มสะบ้ามเลยครับผม บึ้ม เฮ้ยล็อกไปไหนเนี่ย โอ้มือ เผา วาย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  บี้ก่อนบี้ก่อน บี้ไว้ก่อนบึ้ม โอ้ปืนแดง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  ไม่เอาไม่เอาไม่ยิงตะเบิดไม่ยิงนะโอ้ย โดนแล้ว3 2 1ก่อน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  โอ้ยหยุดบึ้มไป โอ้ยแหลกอะไรกันเนี่ย จะไปยิงโดนไหมเนี่ย โอ้ยเรียบร้อย ตีเสาไปแล้วฮอกลงบ้างฮอกมีเจาะเกราะครับผม ไหนไหนเห็นตัวโล่ม่วงๆโล่เหลืองๆเนี่ยเจาะทะลุหมด อยู่ไหนอยู่ไหนมา โอเค เรียบร้อย ชิวเบเกอร์ วายวายวาย แน่แน่แน่ ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ดูดเข้าไป นี่อะไรเนี่ยดูดเข้าไป ว้าว โอ้ยลงซ้ำลงไม่สวยเลย โล่ยังอยู่ครับผมเนี่ยเห็นไหมประโยชน์ของโล่ เนี่ยตาเบิร์ดตาเบิร์ดเราอุตส่าห์ไม่ยิงนะ แน่อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน ตัวอะไรวะ ฮอกเหมือนกันเลย โว้วโว้ว อ้าว ลงก่อนลงก่อน รอลงก่อน น้ำแข็งเย็นๆจ้า เย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบ แวบดูดเข้าไป อัดแสงเข้าไป เนี่ยสปอตไลท์ส่องเข้าไปครับผม แต่เบิร์ดยิงกันนะฮะ <laughs> เราอุตส่าห์ไม่ยิงนะ โหเราไม่ยิงแล้วมายิงเราได้ไงเนี่ย จบครับผม แหม่ เจอเพื่อนร่วมแคนด้วย เพิ่งเล่นกันเมื่อคืนเลย <laughs> ไปกอกัน6คนครับ รอบนี้ก็พอได้อยู่ครับผมไม่ลบไม่ลบ นี่ครับคุณเบิร์ดนี่หายไปนานเลยนะ หายไปหลายเดือนเลยครับที่แบบไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้เริ่มกลับมาเล่นแล้วเริ่มตามหุ่นได้แล้ว โอเควันนี้ เท่าที่เล่นมาก็ว่า เอาจุนกับไอ้รีดิมเมอร์ตัวนี้ครับก็ยังพอทำงานได้ ดีพอสมควรอยู่นะ มันต้องดูจังหวะครับตอนนี้แบบมันต้องเป็นหุ่นที่ดูจังหวะมากๆเลย จะซ่าแบบแต่ก่อนไม่ได้แล้วจะซ่าไปลุยดุยดุยดุย ไม่น่าจะรอดแล้วครับผมเพราะว่ามันบินเร็วให้มัน skill มันเร็วมากเลยก็ลงแล้ว cooldown นานขึ้นนิดนึงบินช้าลงอีก โดนยับเยินเลยครับผม แต่ยังไงก็ถือว่าเล่นได้นะถ้าเกิดใครมีก็ลองเอามาเล่นดูได้ครับผม แล้วตอนนี้แบบ ถ้าเกิดคู่กับโมดูลล็อกหรือว่าโมดูลเจาะเกราะอะไรเงี้ยผมว่ามันสามารถ ทำงานได้โอเคเลย ในกรณีที่หมอด้วนไอตัวดิมิเตอร์ตัวนี้มันเริ่มเยอะขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับผม สามารถ ใช้งานได้ดี โอเค วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเย้ บ๊ายบาย